เลิกใช้หน่อยตัวที่สองแล้วครับ
อีอีอี
<laughs>
ประมาณ
อ่า
5 โล เดี๋ยวรออีกพักหนึ่ง ตัวไม่โต
โอ้โหอาจารย์ก็เยอะใหญ่เลยครับนี่
นะครับ
ขอเลิกใช้ทับตรงหน่อยครับ
ตัวเล็ก คันหมา
คันหมาน <laughs> พูดกันอยู่แบบแมป นั่งพูดอยู่เอ็นก็มี
ดูครับ
จะบอกว่าจะเปลี่ยนสายหน้าตั้งนานลองดู
สมบูรณ์เก็บคันนี้ที่อ่ะคันซ้ายนะมาอย่างนี้ละ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ
เอาอะไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องเก็บมันรอดไปแล้ว
รอดมาแล้ว
มาแล้วครับโอ้ยนี่ครับ
ของจริง มันนะ
มาแล้วครับ มาแล้ว
แกแล้ว
ใจแล้วครับผม ได้แล้วครับนี่ง่าย มาแล้ว
ตัวเล็กแต่คันโกงนะตัวเล็ก ฝั่งนี้เลยก็
มาแล้วครับผมนี่
อี
ฮ่า นี่ครับผมมาแล้วครับผม นี่ครับ เห็นมืออาจารย์อู๊ด
พักหน่อยพักหน่อย มันต้องตัดสีหน่อย
หนีเมียมาตกปลาครับ
อี
<laughs>
มันจะกบตรงนี้
ใช้เวลาหน่อยนะครับ
ที่ไม่ต้องโยกอัด สายให้ ปิดหน้าลอกนี้ ลื่นไปหน่อย ตอนนี้แหละ
ใกล้แล้วครับ
ปิดมากสายก็เอง
ใกล้แล้วครับผม